ส่องเรือนหอกลางกรุง เวียร์ วิกกี้ หลังใหญ่อลังการต้อนรับลูกคนแรก นับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ก็กำลังจะได้กลายเป็นคุณพ่อแล้ว หลังจากที่ภรรยาคนสวยวิกกี้ ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรก ส่วนจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวก็ต้องรอลุ้นกัน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์ ได้ทุ่มเงินหลายสิบล้านซื้อบ้านหลังโต โดยใช้เป็นเรือนหอสร้างครอบครัวกับวิกกี้ ตั้งอยู่ย่านกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ เป็นบ้านที่มีความทันสมัย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 35-90 ล้านบาทเลยทีเดียว และล่าสุดมีการเปิดเผยว่า เวียร์ วิกกี้ ก็เตรียมตัวจะย้ายเข้าอยู่แล้ว โดยได้รอก๊วนทีมวิศวโยธาเข้าตรวจความเรียบร้อย ก่อนที่จะย้ายเข้าไปอยู่กันอย่างถาวร เพื่อรอเบบี๋ตัวน้อยลืมตาดูโลก ซึ่งเรือนหอหลังนี้ใหญ่โตมากๆ มีพื้นที่กว้างขวางเหมาะเป็นที่วิ่งเล่นของลูกและบรรดาน้องหมา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ